ไปสัมภาษณ์เพิ่นครับ โอ้ไปอีกหลายคนอยู่ครับอีก2คนพุ่นล่ะครับ 2-3 คน ก็ถือโอกาสเบิ่งไก่งวงจังหน่อยครับ ไอ้มาเช็คอาหารบ่พ่อน่ะ จังได
ดูอาหารครับ
แม่นบ่
ใช่ครับ หมูไก่ป่วย
คือว่าถ้าตัวใดบ่ค่อยดีก็เก็บออกกันบ่ครับ
ของเออร์ลีนครับ
อ๋อ ครับก่อนเขาเพิ่นก็จะมีรองเท้า ประจำของเพิ่นนะครับ เขาออกครับผม ครับก็ แตกต่างกันไปครับแต่ละหม่องนี้ก็ไก่งวงครับเลี้ยงหลาย มีหลายโรงเรือนครับ ค่ะเดี๋ยวไปรออยู่รถครับนี่ก็น่าจะทา รอเอกสารครับผม ถ้าไปฉีดวัคซีนมาหัวหน้า
ฮะ
ถ้ายังครับเนี่ย
จักแต่เคลียร์เรื่องค่าแท็กซี่อยู่บาลาใบค่อยมันหักเงินไปแล้วมันคือวันนี้ก็จะมาถามเอาอีกเลยค่อย
อ๋อ อ๋อ เอาอยู่นี่บ่มีได้ล่ะ
นะ
อยู่นี่กันมีแต่เขาเสียเบิดเด้
ท่านแล้ว
ของผมก็เสียแล้ว
เพราะว่าไปเคลียร์เงินบาลาใบมันหักไปแล้วนะเมื่อกี้
แม่นบ่
ครับ
ครับครับ เดี๋ยวถ่ายอยู่บนรถครับพี่น้องครับ
אני לא מסתכל, אני מסתכל.
ชโลมมาละบายชโลม ชโลม
שלום, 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 מה נשמע?
เสด็จเสด็จ
אתה כמה, הרבה שנה בארץ? 5 שנה?
เช็ด
6. הוא, אתה יודע כמה?
เท่าไหร่
5 חודש.
โอเคโอเค
תאילנד, תביא כסף, 200 שקל.
מאני, אתה נותן לו מאני.
อยู่จังหวัดใดล่ะหัวหน้าเอาเงินให้เพิ่นครับ ครับบางคนก็จ่ายค่าแท็กซี่เองบางเทื่อก็บางคนก็ให้ ฮะกามาบ่ได้
200.
มา200
מה, זהו, לא, פיניט, מה קרה?
200 200โอเค
לא טוב, לא טוב, לא. הביתה.
<laughs> เดี๋ยวไปคุยกันบนรถนะครับเนาะ
יאללה, להתראות.
סליחה על כל הבלגן.
ครับผู้บ่าวทางไหนครับ ขอนแก่นครับผมขอนแก่นก็มีเนาะครับเนาะ ครับสวัสดีครับก็มาพบกับอีกคลิปหนึ่งครับผมโชคชัยอินไทยแลนด์ครับ ก็ ตอนนี้ก็เดินทางมาฮอดสนามบินแล้วครับ ก็ตอนนี้ก็มาเข้าแถวนะครับเป็นเข้าแถวเช็คชื่อกันครับพี่น้องครับ นี่ครับเข้าแถวเช็คชื่อกัน เช็คซื้อความพร้อมครับรู้สึกว่าจะมีเขาฟรีแจกพร้อมนะครับ นี่ครับบรรยากาศโดยรวมครับพี่ๆน้องๆเฮากับมาบ่พร้อมกันครับบางคนก็ นายจ้างมาส่งบางคนก็มาเองครับ ก็เดี๋ยวจะฮอดคิวแล้วครับผม นี่ก็ปลาเกียวครับผม ครับนี่ครับก็ยื่นรายชื่อแล้วครับพี่น้องครับ ก็มีรายชื่อติดหน้าเอิกครับ <laughs> เช็ครายชื่อก่อนครับผม โอ้ตองหนึ่งครับหัวหน้าเนียนตองหนึ่ง ครับก็เดี๋ยวเซ็นชื่อก่อนครับพี่น้องครับเซ็นชื่อก่อน มาสาหน่อยหนึงครับ ครับบรรยากาศครับผม บรรยากาศอยู่สนามบินครับ ก็ เจ้าหน้าที่เพื่อนก็ เป็นนาฮักครับผม ให้บริการดีครับผมมีเจลล้างมือให้พร้อมครับ เอากระเป๋าเฮาเพิ่นใหญ่หรอบ่ ฮะ อ๋อเพิ่นใหญ่ ขวางทางประตูเพิ่นโอเคครับ บรรยากาศเนาะครับเนาะกินข้าวกินน้ำครับ ครับนี่ครับบรรยากาศอยู่สนามบินครับ เช็คซื้อเตรียมความพร้อม ครับแถวเงาครับผม แถวเงาเลย เช็คชื่อไปเรื่อยๆครับ ครับก็ตอนนี้ก็เช็คชื่อแล้วนะครับ เช็คชื่อแล้วเพิ่นก็จะมี ข้าวแจกฟรีครับผม
โอ้ถึงแล้วครับ
สวัสดีครับผมสวัสดีครับ ครับเบาจากทางไหนเนาะทางพุ่น
ระยองครับ
ระยองอู้ระยองก็มีเนาะครับเนาะ ไอ้นี่ได้ครับอยู่ทางไหนครับ
แค้นครับ
ท่าแคด <laughs>
อุดรครับผม
อุดรซิตี้นะครับโอเคครับผม การนี้ครับหลากหลายครับหลากหลายจังหวัดครับ ระยองก็ยังมีครับผม ส่วนมากก็ทางระยองก็บ่ค่อยเห็นเนาะครับเนาะ ครับมีน้อย ครับประมาณนี้ครับผม เดี๋ยว กินข้าวจะข้าวก่อนครับเพิ่งมาถึงก็หิวแล้วครับผม ครับก็กินข้าวน้ำกันครับกินข้าวกินน้ำ กินข้าวกินน้ำน้ำกันครับพี่น้องครับ มีน้ำครับน้ำหนึ่งขวด มี ยาทาปิดจมูกมีเจลครับแล้วก็มี อันนี้น่าจะเป็นทิชชู่ครับผม มีช้อน พลาสติก ครับเขาเพื่อนกันนี่ครับเป็น
ลำบากนะมาตรวจที่นี่เนี่ย
โมเมนต์เขามันไก่เป็นเขามันไก่บ่ ผัดกะเพราบ่นั่น เป็นผัดอีหยัง โมเมนต์หรอกน่าจะเป็นผัดไก่นะว่า นะครับเป็นนี่ครับเขา ก็ต้องลองกินเบิ่งครับแม่นเขามันไก่บ่นะครับ
นี่นะครับศูนย์ ข้าวผัดอะไรนะไก่ผัดน้ำมัน
ไก่ผัดน้ำมันครับผมเพิ่นบอกมาแล้วนะครับเพิ่นกินแล้วครับเพิ่นว่า
ไก่ผัดน้ำมันครับ
ไก่ผัดน้ำมัน เอาเสร็จแล้วขึ้นข้างบนเล่นบ่ครับนี่
ครับผม
อ๋อ ครับกินข้าวน้ำกันครับพี่น้องครับ มื้อนี้ อันดับแรกก็ไข่ต้มล่ะครับก่อน
ต้มไก่ซื้อดอก
เป็นยังไงปลาเกียวเป็นยังไงโอเคบ่
ต้มไก่
ต้มไก่ดิ
หนึ่งคล้ายๆหนึ่งนะ
เอา คล้ายๆหนึ่งไก่แล้วก็ใส่ผัดน้ำมันจังหน่อยเนาะเฮาว่าเนาะ เอาละพอกินอยู่ดอก นะครับ จังไดก็หิวกินได้คือเก่าล่ะครับพี่น้องเอ้ย อันนี้ก็เดี๋ยวเอาใส่กระเป๋าไว้ก่อนครับ กินเบิดบ่น้อนี่เนาะ อันนี้เดี๋ยว อันนี้ ผมทอดมาเองครับเป็นหมูทอดครับทอดมานำทางกินมานำทางเวลารถจอดครับ แล้วก็มี ห่อข้าวเหนียวมานำ นี่ครับ ห่อข้าวเหนียวมานำครับ เพราะว่าตอนเช็คอินบ่มีเพิ่นบ่มีแจกแล้วนะครับบัตรค่าหิวอีก อ่ะจะกินเดี๋ยวนี้บ่เอา แซ่บบ่น้อนี่เนาะ ครับกินนำกันครับพี่น้องครับ
เชิญเลยครับเชิญเลย
เป็นเจ้าหน้าที่ครับผม กินแล้วก็จะพาขึ้นไปข้างบนครับรอเช็คอินครับผม ครับในคลิปนี้ก็ จบไปเพียงส่ำนี้นะครับเป็นคลิปสั้นๆครับผม ก็ให้ฮู้ว่า มาถึงสนามบินแล้วก็มา มีลงชื่อครับแล้วก็มีกินข้าวครับผม กินข้าวแล้วก็เตรียมขึ้นไปข้างบนครับ ก็เดี๋ยวไว้พ้อกันคลิปหน้าครับผมสวัสดีครับ ครับปลาเขียวกำลังแซ่บครับเดี๋ยวจะบ่ทันหมู่ครับผม ครับนี่ครับก็ทยอยกันขึ้นไปเกือบเบิดแล้วครับ
ได้เลยวันนี้แหละวันนี้ทำพิธีเสร็จแล้ว
ครับ
ไม่ต้องห่วงญาติพี่น้องถึงแน่นอนวันนี้
ครับ ครับเป็นกำลังใจให้ คนไทยที่อยู่นี่ทุกคนเนาะครับเนาะ ครับผมให้อยู่รอดปลอดภัยเนาะครับเนาะคนที่เสียชีวิตก็ แสดงความเสียใจเนาะครับเนาะ กับญาติๆนะครับ ครับผมนี่ก็เป็นเจ้าหน้าที่ทางสถานทูตเพิ่นนะครับครับ
สวัสดีนะครับ
ครับผม ขอบคุณมากครับ ครับนี่ครับก็จะเป็น เพิ่นแจกข้าวนะครับนี่ครับ จะมีข้าวฟรีนะครับหลังจากที่ ทำการเช็ครายชื่อแล้วนะครับ ก็น่าจะเหลืออีกหลายคนอยู่ครับที่ก็ทยอยกันมาเรื่อยๆครับพี่น้องครับ ทยอยกันมาเรื่อยๆ ครับผมก็จะได้ขึ้นไปข้างบนแล้วครับบัดนี้ ขึ้นไปรอเช็คอินครับ